สบายดีพี่น้อง วันนี้สิพาพี่น้องขึ้นไปเบิ่งวิวงามๆอยู่เทิงนอกดาวเนาะ อยู่บนที่ทำงานของข้าพเจ้าเนาะ มันจะมีวิวสวยๆเนาะ โอเค ไปกันเลย อะไรบ่พี่น้อง จะเป็นหนทางขึ้นไปเบิ่งเนาะ เบิ่งวิว เบิ่งอันนะ อยู่เทิงนอกดาวเนาะ เป็นภูเทิงภูเนาะ เห็นบ่ อ้อมหอบไปด้วยสันภูของแคมป์เนาะ ขึ้นไปเบิ่งอยู่เทิงๆ เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งงามๆพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ยังบ่ทันฮอดบอนสูงสุดของ ของเทิงนอกดาวเนาะ ในเบื้องลุ่มซื่อๆเนาะพี่น้อง วิวอยู่เบื้องลุ่ม เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งเทิง ยังมาฮอดบอนโค้งเนาะ บอนโคด จะให้ผู้ชมเบิ่งไปนำ เพราะว่าบ่ทันมีไม้กันสั่นบ่อยากถ่ายย่างไปเลย เพราะมันภาพมันจะบ่นิ่งเนาะพี่น้อง เพราะยังบ่ทันมีทุนได้ลงทุนหลาย เดี๋ยวผ่านกฎก่อน ผ่านเกณฑ์เพิ่นก่อน สร้างรายได้ก่อนจั่งสิลงทุนเติมอีกพี่น้อง คันซั้นต้องขอกำลังใจจากพี่น้องช่วยกันเด้อเนาะ เพื่อจะได้ผ่านกฎไปฮอดพันผู้ติด อ่า พันผู้ติดตาม แล้วก็สี่พันชั่วโมงเนาะ โอเค ขึ้นไปเลยพี่น้อง ไป เด้พี่น้อง ใกล้จะถึงแล้ว เห็นบ่ หลัง เงินหลังนั้นมางามๆเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งไกลๆให้พี่น้องเห็นเนาะ เด้กำลังเห็นเฮือน เฮือนนอกดาวเนาะ เป็นเฮือนของเพิ่นเฮ็ดรับแขกเนาะ รับแขกชั้นผู้ใหญ่ เป็นเฮือนประธานเนาะ มาขอถ่ายวิวงามๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จะเบิ่งจุดแคมป์ วิวของแคมป์เนาะ ไปถ่ายอยู่โน่นสูงๆ ลงไปเบิ่งต่ำๆของแคมป์ มันจะงามส่ำใด พาพี่น้องไปเบิ่งพี่น้อง มาฮอดแล้ว เห็นบ่ หลังงามๆเพิ่นเฮ็ดเนาะ เห็นบ่ จะปลูกอยู่สามหลัง เห็นหลังที่สอง ที่หลังที่สองเนาะ เอาให้เบิ่งหลังที่สาม โอ้หลังที่สามอยู่พุ่นพี่น้อง เห็นบ่ วิวบ่งามๆพี่น้อง สถานที่โอ้เฮ็ดรีสอร์ทคือคักพี่น้อง คักเลย วิวธรรมชาติ เห็นบ่ โอเคไปเบิ่งธรรมชาติบัดนี้ไปเบิ่ง แคมป์ แนวเบิ่งทางใดเนาะสิเห็นแคมป์ โอ้บ่ทันเห็น บ่เห็นพี่น้อง แคมป์อยู่ลุ่มพี่น้อง เดี๋ยวไปสอบวิวหม้อง แจ้งๆถ่ายให้พี่น้องเห็นแจ้งๆ ส่วนแถวตู้คอนเทนเนอร์พี่น้อง บ่อนตึกภูขานอน เห็นบ่ เนาะ มันจะเป็น ไปทางนั้นแม่นสร้าง เป็นวิววิวที่งามที่สุดเนาะ เพราะว่าถ่ายอยู่บนเทิงลงไปลุ่ม เป็นวิวที่สวยงามพี่น้อง หาเบิ่งยาก ไอเดียของเพิ่นที่สร้างแคมป์ คักหลายพี่น้องงามหลาย เนาะเห็นบ่บักงามๆ งามหลายพี่น้อง โอเคไปเบิ่งมุมนั้น มุมเบื้องตัวนั้น ทางห้องการ เนาะ เห็นบ่พี่น้อง บักงามๆ เป็นหลังที่หนึ่ง สวยงามเพิ่นเอาไม้เฮ็ดนำ เนาะ แต่ว่าเป็นสังกะสีอลูซิงค์ ขายคือกันกับซิกแพคเลยเป็นเพิ่นมุงพี่น้องงามหลาย ไอเดียเพิ่นดีเนาะ ไอเดียสุดยอดเลย มาเบิ่ง มุม ของแคมป์บัดนี้ เห็นบ่ มุมแคมป์พี่น้องเห็นบ่โอ้สวยงาม ตัวนั้นเป็นห้องการ ตัวนี้เป็นที่พักที่เช่าอย่างนับไปส่วน กะลารถเพิ่น เนาะ เป็นมุมที่สวยงามถ่ายจากมุม สูง ลงไปเบื้องลุ่มพี่น้อง งามๆเลย ตัวนั้นเป็นห้องอาหาร เนาะ เห็นบ่ สวยงามหาเบิ่งได้ยากพี่น้อง บ่มีโอกาสอีหลีบ่ได้ขึ้นมาถ่ายให้เบิ่ง เพราะเป็นมุมที่สูง หลายคนบ่อยากขึ้นมามันเมื่อยเนาะ สูง เลยพวกข้าเวลาว่างมื้อนี้เนาะ ก็เลยมีเวลามาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อยากให้พี่น้องเห็นอันน่ะวิวงามๆของธรรมชาติของแคมป์เนาะ บ่อน <coughs> ทำงานเนาะ นี่เป็นเมืองถ่านหินเนาะ เมืองถ่านหินของบริษัทของพวกเราเนาะ ได้มาเฮ็ดเวียกนำเพิ่นก็เป็นเวลาหลายปีแล้ว รวมแล้วก็สิบปีแล้วพี่น้องอยู่นี่ ก็พอได้อยู่ได้กินนำเพิ่น <coughs> นี่บ่บักงามๆพี่น้องโอ้ต้นจำปาเพิ่นปลูกต้นจำปาบ่งามต้นส้มโอต้นส้มโอเนาะ <coughs> ข่าปลูกข่าประดับด้วยต้นไม้ต้นเทียนทองเนาะพี่น้องงามๆไอเดียสุดยอดสวยงามเลยโอเคย่างลงไปเบิ่งทางลงพี่น้องโอเคหลังจากเบิ่งวิวงามๆแล้วเนาะวิวแคมป์แล้ววิวนอกดาวน์แล้วเราจะเบิ่งหนทางลงเห็นบ่พี่น้องหนทางจะเป็นอันน่ะเพิ่นเฮ็ด <coughs> เพิ่นเฮ็ดขึ้นมาตัวนี้มันเป็นภูพี่น้องสูงสมควรเนาะแต่ว่าเพิ่นก็น่ะใช้อันน่ะงบเฮ็ดขึ้นมาเพื่อจะมาปลุกนอกดาวน์ปลุกที่พักให้แขก วี ไอ พี อยู่เป็นเลือกเลือกวิวที่สวยงามขนาดพี่น้องเห็นบ่ทางลงสวยงามพี่น้องเดี๋ยวไปลงไปเบิ่งมุมอยู่เบื้องลุ่มอีกบัดหนึ่งพี่น้องสิพาพี่น้องไปเบิ่งเบื้องลุ่มอีกชั้นที่สอง เห็นบ่โค้งไปโค้งไปเพิ่นเฮ็ด มาเบิ่งวักที่สองพี่น้อง วักนี้ก็งามเติบคือกันงามสมควรคือกัน เห็นบ่ สถานที่ สถานที่พักเช่ากับสถานที่ ของการเนาะที่ทำงานของพนักงาน เนาะ ตัวนี้มันเป็นที่พัก ขั้น ซีเนียร์ขั้นซูเปอร์ไวเซอร์ เนาะที่พักของเพิ่น เพิ่นจัดเป็น ลำดับลำดับ ผู้ใดมีตำแหน่งดีก็ได้นอนห้องแอร์ห้องดีเนาะ เห็นบ่ ทางเพิ่นแม่นกระดาษรถ สวยงามมุมที่สองก็ดี เห็นบ่พี่น้อง จบเลย โอเคผู้ใดมักก็ขอให้กดไลค์ ผู้ใดใช้ขอให้กดแชร์พี่น้องผู้ใดมักแท้ๆอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้ ผู้เฮ็ดคลิป ได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปสอกเอาแต่คลิปดีๆมีประโยชน์มาให้พี่น้องเบิ่ง เนาะ โอเคบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้า